บ่อยครั้งที่เราต่างรับรู้ว่ากิฟฟารีนได้พลิกชีวิตและสร้างโอกาสทางธุรกิจให้กับคนไทยมาแล้วจำนวนมาก นักธุรกิจคนเก่งของเราวันนี้ก็เช่นกันค่ะ เธอคือหญิงแกร่ง คือนักสู้ผู้ไม่เคยยอมแพ้ต่ออุปสรรคและปัญหาใดๆ ด้วยกำลังใจที่เชื่อมั่นและศรัทธาในกิฟฟารีน วันนี้เธอได้พลิกชีวิตจากสาวโรงงานที่ยากจน เป็นผู้ประสบความสำเร็จมีรายได้เดือนละหลายแสนบาท เธอคิดแบบไหนมีวิธีการทำงานอย่างไร ไปฟังจากผู้บริหารระดับแกรนด์พาราไดซ์คุณสุภาพร วงค์ษาได้เลยค่ะ
เพราะตัวดิฉันเองถามว่าครอบครัวเป็นไง ครอบครัวยากจนมาก ถ้าเกิดนะคะเรียนจบ ดิฉันใฝ่ฝันเลยว่าอยากไปทำงานโรงงานเดือนละ 300 บาทนะคะอยู่กินกับเถ้าแก่นะคะ อีกส่วนหนึ่งนะคะพ่อส่งมาให้อยู่กับพี่สาวนะคะที่กรุงเทพพ่อเนี่ยได้เบิกเงินล่วงหน้าไปนะคะ 3-4 เดือนนะคะดิฉันก็ต้องทำงานใช้หนี้ที่พ่อเบิกไปนะคะ